สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุล เจ โอ วัน Official ครับคลิปนี้ขึ้นมาเว้ากับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมในช่องบ่าวอดุลครับ เป็นกำลังใจให้บอสโจเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์สู้ผู้สุคนพี่น้องบ่าวอดุลขึ้นมาคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมครับเอาความน่ารัก เอาข่าวดีมาเว้ามาจากันนะครับมีแต่มวลไปหนาเนาะเพื่อเป็นพลังบวกเป็นกำลังใจนะครับ คลิปนี้ครับบ่าวอดุลสิเว้าถึง เรื่องเล่านะครับข่าวดีจากการ fitting หนังเรื่องคายอ้อพี่น้องครับ เฮาก็สิได้ฮู้ข่าวแล้วล่ะหลายคนก็ได้รู้ข่าวแล้วล่ะพ่อโจนะครับพร้อมกับ ผู้จัดครับได้ประกาศว่ามีข่าวดี ส่วนสิเป็นเรื่องอีหยังนั้น เดี๋ยวเฮามาเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวอดุล เจ โอ วัน Official ครับ พี่น้องครับผ่านพ้นไปสำหรับการ fitting ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพี่น้องต่อไปนี้เฮากะรอติดตามการเปิดกล่องการถ่ายทำ วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ธันวาอยู่วัดบางปิ่งเนาะพี่น้อง นี่คือ ข่าวคราวความเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ก่อนสิบอกเรื่องเล่าอื่นๆก็ขอเป็นกำลังใจให้บอสโจ กับทีมงานนะครับที่กำลัง มีเรื่องเล่านะครับที่กำลังเคลียร์ช่อง YouTube นะครับที่มาเกาะกระแสสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเบามาปลูกปั่นมาปั่นเรื่องให้ เอฟ ซี แฟนคลับเข้าใจผิดศิลปินต่างๆนานาอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะส่วนช่องของบ่าวอดุลก็เป็นช่องที่เบานัวหัวมวลนะครับบ่ได้เอาเรื่องดราม่ามาเว้าช่องนี้เอาแต่ความตาหักมาเว้าพี่น้องถ้าผู้ใดติดตามช่องบ่าวอดุลนะครับก็สิมีแต่เรื่องน่ารักน่ารักของพ่อลูกคู่บุญและก็อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องครับ ตามที่เฮาได้ติดตามนะครับการ fitting ภาพยนตร์คายอ้อครับ ว่ากันว่า ศิลปินนะครับดาราและก็เหล่าอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนครับมาในงาน fitting นะครับบางส่วนนะครับเพิ่นก็ได้เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวหลักโดยเฉพาะอย่างยิ่งอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจครับได้รับบทบาทอีหยังเฮาก็คอยติดตามเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่าวดุลพาสิพามาโฟกัสครับข่าวดีในช่องจอ จอแก้วพี่น้องนะครับทางทีวีวสันเถาะเนาะนะครับกับข่าวการได้เล่นละครครับพี่น้องว่ากันว่ามาจองตัวเรียบร้อยแล้วเท่าทะทาบท่าม พ่อโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับในการ ไปแสดงละครพี่น้อง สงครามหมอลำว่าซั่น อืมเว้าซื่อถือบ่บุบ่าวดุลก็ได้แต่ว่าก็ดีใจนำครับพ่อลูกคู่บุญครับว่าแต่เฮ็ดงานคู่กันนะครับได้เฮ็ดหยังคู่กันปังปังเฮงเฮงครับพี่น้องเมื่อวานนี้เพิ่นก็ fitting หนังคายอ้อพี่น้อง หลายคนก็ไป เอ่อเข้าไปติดตามเบิ่งในช่องลำเพลิน Official หรือช่องหลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับก็สิได้เห็นบรรยากาศความม่วนความสนุก และก็คลิปสั้นคลิปสั้นต่างๆที่บอสโจเพิ่นเฮ็ดออกมานะครับได้เห็นการทำงานของทีมนะครับผู้จัด และก็ทีมผู้ถ่ายทำนะครับหลายหลายคนก็สิได้เห็นศิลปินหรือดาราที่มาร่วมทำการแสดงในภาพยนตร์คายอ้อพี่น้องครับแต่เฮาก็ดีใจนะครับดีใจกับพ่อโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับที่ผู้จัดละครนะครับได้มาทาบทาม อืมเฮาก็สิเห็นอีหลาน้อยนะครับลงจอลงเวทีหลังจากที่นะครับถ่ายทำคายอ้อแล้วก็สิเป็นละครนะครับพี่น้องนะครับซึ่งนะครับผู้จัดผู้นี้ครับก็ จัดละครเกี่ยวกับ เพลงเกี่ยวกับหมอลำนี่สินะครับเนาะถือว่าได้เห็นผลงานทางช่องวันนะครับก็มีติดตามนะครับเทียนซ่อนแสงจังซี่บ่าวดุลก็ติดตามอยู่เด้เนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดละครได้ดีทางช่องวันนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจครับจอคิวครับผู้จัดเพิ่นทาบทามไว้เรียบร้อยแล้วเอาพ่อลูกไปทำการแสดงครับพี่น้องนี่คือข่าวดีที่บ่าวดุลเอามาบอกมาจากกับพี่กับน้องดีใจเนาะดีใจกับลูกสาวครับในใน ช่วงที่มีเรื่องดราม่าต่างๆนะครับก็มีข่าวดีเข้ามานะครับสำหรับพ่อโจตัวนี้ก็นะครับเริ่มมีการจัดการนะครับกับจัดระเบียบว่าซั่นเถาะนะครับจัดระเบียบกับช่อง YouTube นะครับที่เพิ่นนะครับเรียกได้ว่า ปลูกปั้นหรือปั้นเรื่องนะครับ อันนี้ก็เห็นในเห็นดีนำกับเพิ่นนะครับเห็นดีนำกับเพิ่นบ่าวดุลก็คิดว่านะครับแต่เฮาฮักหรือว่าเฮาเชียร์ศิลปินถ้าเฮารักในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วพี่น้องเฮาก็ฮักเบิดสุผู้สุคนนะครับเฮาก็ฮักและเป็นกำลังใจนะครับแต่ก็พิเศษในจังน้อยก็ให้ลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาติดตามอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรกพี่น้องครับบ่าวดุลก็บ่ค่อยได้เว้าถึงเรื่องดราม่านะครับหรือว่าเอ่อ เรื่องราวที่เป็นข่าวๆนะครับบ่ได้ไป บ่ได้ไปโฟกัสเรื่องนั้นนะครับบ่าวดุลก็ช่องบ่าวดุลนะครับอยากโฟกัสแต่เรื่องที่เป็นข่าวดีนะครับและก็เป็นเรื่องที่ตาฮักตาฮักของพ่อลูกนะครับ จี ดี กนะครับมีความสุขไปกับการเฮ็ดคลิปแนวนี้พี่น้องนะครับก็เอาเรื่องราวมาเว้ามาจามาเล่าข่าวกับพี่กับน้องนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งใน ดี เอ็น เอ ของช่องครับก็คือเป็นถ่ายทอดความน่ารักนะครับถ่ายทอดความม่วนความซื่นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีโอกาสกลับไปทั้งสองวงพี่น้องอย่างสิเห็นในช่องบ่าวดุลนะครับทั้งสองช่องทั้งบ่าวดุล เจ วัน Official ทั้งบ่าวดุลคนอุดร เจ วัน Official ครับทั้งสองช่องพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับก็จะได้ติดตามเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องครับก็ถือว่าขึ้นมาทักทายในคลิปนี้นะครับมาแสดงเจตจำนงนะครับเห็นพ่อโจเพิ่นโพสต์นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามบ่าวดุลเสือว่าหลายคนที่มาร่วมกันอยู่ตรงนี้ครับก็เพราะว่าอยากเห็นความน่ารักอยากฟังเรื่องราวที่ดีๆของเอ่อของศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอยากฟังเรื่องราวที่ดีๆของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจังข่าวนี่แหละครับจังคลิปนี้ครับบ่าวดุลก็เอามาบอกกับพี่กับน้องนะครับคือเก่านะครับทุกครั้งที่มีข่าวข่าวดีในแต่ละเรื่องแต่ละเล่าข่าวตาฮักตาฮักนะครับข่าวที่ทรงยิ้มเสียงหัวเราะนะครับเฮาก็เอามาเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะเว้านัวหัวม่วนกันไปผ่านช่อง YouTube ที่เป็นสื่อนะครับที่เป็นสื่อทุกคนมีสื่ออยู่ในมือครับพี่น้องแต่ว่าเฮาสิเลือกเสพทางด้านใดเท่านั้นล่ะนะครับส่วนช่องบ่าวดุลหลายคนที่เขามาติดตามหลายคนที่เขามาฟังนะครับก็สิเป็นคอนเทนต์แนวเอาความตาฮักของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาเว้าสู่พี่สู่น้องนะครับเนี่ยถ้าคนเฮานะครับฮักในเรื่องเดียวกันมักในเรื่องเดียวกันนะครับเอามาบอกมาจานะครับมาเว้าแต่เรื่องตาฮักในคนที่เฮาฮักเฮาแพงพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเรื่องของวงสาวน้อยวง สาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองหรือว่าศิลปินในวงนะครับก็แล้วแต่ก็ตามแต่เฮาก็เอามาเว้าในมุมที่น่ารักน่ารักนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับกับเพิ่นกับเบิ่งกับแย่งคือเก่านั่นล่ะเนาะแม่นบ่ครับก็เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับในการจัดระเบียบนะครับจัดการจัดระเบียบในครั้งนี้บ่าวดุลก็เป็นขอเป็นนะครับกำลังใจหนึ่งนะครับอืมก็และก็ดีใจครับกับพ่อโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับที่ ได้มีโอกาสครับสิได้ทำการแสดงนะครับละคร อืมเราจะได้เห็นลูกสาวนะครับในบทบาทการแสดงซึ่งนะครับเราก็เห็นในทุกครั้งที่เพิ่นไปแสดง เอ็ม วี หรือว่าเป็นเอ่อ แสดงเอถ่ายทำ เอ็ม วี ของเพิ่นเองหรือว่าจะแสดงเทิงเวทีจังซี่นะครับพี่น้องเราก็จะเห็นบทบาทนั้นอันนี้เราก็จะเห็นบทบาททางจอทีวีเด้อพี่น้องช่องวันสามสิบเอ็ด เพิ่นทาบทามไว้เรียบร้อยแล้วถ้าเบิ่งถ้าจอบเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ถ้ารอสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพี่น้องครับมาเบิ่งว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสิได้รับบทอีหยังพ่อโจสิรับบทอีหยังเฮาก็สิม่วนไปหน้าพี่น้องครับแล้วก็นางเอกออมแอมก็ฉีกขนาดครับจนจำบ่ได้ว่ามันเป็นว่าเป็นผู้ใดนะครับเออผมสั้นนะครับนางเอกออมแอมนะครับนี่ก็คือเรื่องราวข่าวๆที่บ่าวดุลขึ้นมาเว้าในแรงนี้เนาะเว้ากับพี่กับน้องเว้านัวหัวม่วนกันพี่น้องคิดเห็นจังไดคอมเมนต์เข้ามาได้พี่น้องครับขอบคุณขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวดุล เจ โอ วัน Official ขอบคุณและสวัสดีครับ